ราณีหรือมหาราณีนะครับผม ความหมายเพิ่นนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ขนมจีนนะครับผม เป็นน้ำยาป่านะครับพี่น้อง เป็นแบรนด์ของราณีนะครับผม มื้อนี้น้ำยาป่านะครับผม ไอ้ทูน่าปลากระป๋องเด้อครับเด้อพี่น้อง โอ้ เปิดยากอยู่ได้นี่พี่น้อง <laughs> รอบก่อนนะครับพี่น้อง ผมเอาน้ำยากะทิมากิน โอ้ย สุดยอดนะครับผม วันนี้เพิ่นเฮ็ดน้ำยาป่านะครับผม ออกมาให้พี่ให้น้องได้กินได้ชิมนะครับผม นี่ โอ้ เข้มข้นอีหลีนี่ <laughs> โอ้ย เอาลองเบิ่งพี่น้อง ราณีนะครับผม หรือว่ามหาราณีนะครับผม แปลว่าผู้หญิงที่ดีนะครับผม ผู้หญิงที่เก่ง แสนดี เก่งที่สุด อย่างประมาณนี้ครับพี่น้อง เหมือนกับเปรียบเสมือนว่าเป็นแม่ของเรานะครับพี่น้อง เป็นผู้หญิงที่ดีที่เก่งนะครับผม ที่สุดของแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเหมือนแม่เฮาอะ เหมือนแม่บ่าวแดงเงี้ย บ่าวแดงก็ต้องแบบเห็นแม่เป็นผู้หญิงที่ดีที่สุด เก่งที่สุดนะครับผม แล้วก็แข็งแกร่งที่สุดนะครับผม ในแผ่นดินนะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับผม ราณีหรือมหาราณีนะครับผม ความหมายเพิ่นนะครับพี่น้อง นี่เพิ่นมีสองแบบนะครับพี่น้อง มีทั้งแบบน้ำยากะทิขนมจีนนะครับผม แล้วก็เป็นในแบบน้ำยาป่านะครับผมเนี่ย นี่ เจ้าแรกของโลกนะครับพี่น้อง สนใจนะครับผม ทักเพจนะครับพี่น้อง ปลากระป๋องราณีนะครับผม โปรไฟล์เพจเพิ่นจะเป็นสีม่วงเลยครับเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันกับบ่าวแดงโลดครับผม ใส่ปูอัดพร้อมครับ โอ้ เบิ่ง มันหอม ปูอัดผม <laughs> ลี้อยู่ใต้เพียง สุดยอด หอมแบบกระชายครับ จะแม่นบ่แม่นหรอกครับ แต่มันหอมกลิ่นแบบนั้น <laughs> สุดยอด เบิ่ง ป๊าด เส้นครับ พุ้นนะ ใส่กับน้ำยาป่าเพิ่น <laughs> เข้ากันดีได้ล่ะครับพี่น้องครับ อันนี้ <laughs> แซ่บ ปูอัดครับ เอาพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณนะครับผม เอื้อยเพิ่นส่งน้ำยาป่านะครับผม ทูน่าปลากระป๋องนะครับผม เพิ่นจะมีสองสูตรนะครับผม เป็นแบรนด์ของราณีนะครับผม หรือว่าเพจ ปลากระป๋องราณีนะครับพี่น้อง หน้าโปรไฟล์เพิ่นนะครับผม หน้าเพจเพิ่นอาจจะเป็นสีชมพูนะครับพี่น้อง ท่านใดนะครับผมสนใจกะบ่าวแดงจะเอาช่องทางนะครับผมการสั่งซื้อไว้ให้นะครับพี่น้อง เพื่อจะกิน มีทั้งน้ำยาป่าและก็ทั้งน้ำยากะทินะครับผม เป็นเจ้าแรกนะครับผมของประเทศของโลกนำนะครับผม เจ้าแรกของโลกเลยนะครับผม เพราะว่ายังบ่มีไผเฮ็ดนะครับผม พี่เพิ่นเฮ็ดเป็นคนแรก แล้วผมเอามากินติดใจ ผมก็เลยสั่งมากินอีกนะครับผม ขอบบุญขอบคุณพี่เพิ่นนะครับผม แล้วก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับผม ที่เป็นกำลังใจนะครับผมให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม สู่คู่สู่คนกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงแหน่เด้อครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสู่คู่สู่คน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับผม แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติ โทษให้ก็อย่าได้มาพานนะครับผม ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม เจอกันกับบ่าวแดงคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ